สวัสดีจ้า มาจ้ะ อย่าฟ้าวเจาะ <laughs> กดปุ๊บเจาะปั๊บเลย มาจ้ะ น้ำพริกปลาร้า ผักต้ม วันนี้ใช้น้ำปลาร้าเทอร์โบฝาสีเหลือง ทำยังไงให้มันเหนียวแบบนี้ คั่วพริก หัวหอม พริกแห้งเลยจ้ะ พริกแห้งกับพริกสดผสมกัน หัวหอม กระเทียม ใส่หัวหอมหลายๆหน่อย มันจะได้แบบเป็นเหนียวๆแบบนี้ แล้วก็เหยาะน้ำปลาร้า แล้วก็ใส่ผงชูรสแค่นั้นเลยจ้ะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยมันนัวอยู่แล้ว นั่นแหละจ้ะ น้ำปลาร้าเทอร์โบฝาสีเหลือง วันนี้มีกุ้งจ้ะ โอ้ย อย่าฟ้าวเจาะ ตอนแรกนิวว่าจะ คือนิวทำอะไรเสร็จแล้วแหละ แต่เนี่ยเพิ่งรู้ว่า <laughs> เขาทำ ไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็กินของเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสงสัยแต่เขาก็เลิกงานจ้ะ แต่คงยังไม่เลิกหรอก มาจ้ะ ใส่หัวหอม หัวหอมนะใส่หลายๆไม่เป็นไร หอมแดงเราอะจ้ะ มันจะทำให้พริกเหนียว ใครอยากใส่เนื้อปลาใส่อะไรก็ใส่ไปเลย แต่หนูไม่ใส่ หนูเหยาะน้ำปลาร้าเทอร์โบฝาสีเหลืองแล้วก็ผงชูรส แค่นั้นจ้ะ คั่วพริก กระเทียม หอม มันก็จะได้เหนียวๆแบบนี้ ผักลวก ผักสด ชิมตามรสชาติที่เราต้องการเลยจ้ะ มันจะเค็มนัวพอดี ไม่ต้องใส่น้ำปลา เอ้ย ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่ม เราเอาน้ำปลาร้าใส่ให้มันนัว ไปเลยจ้ะ มันจะได้ไม่ต้องมีน้ำอะไร มันจะได้เหนียวๆ นัวค่ะ เห็นปะ ฝาสีเหลืองมันจะเข้มข้นมาก ไม่เค็มโดจ้ะ ไม่มีรสชาติหวาน รับประกันได้เลย ใครที่ไม่ชอบน้ำปลาร้าหวาน ตัวนี้ เป๊ะ โดนใจใช่เลย ถ้าใครไม่ชอบกินแบบเหนียวๆแบบนี้ก็ ทำละลายเป็นละลายน้ำพริกไปเลยจ้ะ กินกับชะอม นัวคักจ้ะ ใส่ปลาทูป่นก็ได้ใส่ปลาทูก็ได้ใส่ปลาป่นก็ได้ เรายังไม่ได้ใส่ ขออภัยเสียงเจาะจ้ะ คนชอบกินผักโชมมาก คุยพริก แหนมหมู แหนมหมูซื้อมา เป็นแล้วจ้ะ แก้เผ็ด แซ่บ คิดถึงตอน ไปไร่ไปนาก็ย้ายเนาะ น้ำพริกถ้วยเดียวจ้ะ ผักไปหาเก็บเอาตามไร่ ตำน้ำพริกไปอย่างเดียว จะไปหาผักไอ้พวก ยอดจันทร์กระถิน ต้นหยกกล้วยอะไรเงี้ย ตามป่านะจ๊ะ ผักอะไรที่แบบว่าเขากินได้ผักอีงอ ตามคลองตามน้ำ มีน้ำพริกไปอย่างเดียว ผักไปหาข้างหน้าเอา ไปก็ย้ายไปทำไรจ้ะ ทุกวันนี้ก็อยากแต่ผักบ้านๆ พวกผักสลัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่จ้ะ ชอบกินผักแบบพวกตามป่าอะไรไปเลยอย่างนั้นเนี่ย ครับ ไม่รู้จะกินอะไรเลยอร่อยทุกอย่าง แหนมก็แซ่บ แจ่วก็แซ่บ ใครว่าปลาร้าขวดทำแจ่วไม่อร่อย อร่อยเด้อ มันอยู่ที่ปลาร้าจ้ะว่า มันแล้วแต่ยี่ห้อ บางยี่ห้อก็หวาน ยี่ห้อไหนที่เราไม่ถูกใจเราก็ไม่ซื้อแค่นั้นแหละ อันไหนมันถูกใจสำหรับคนอื่นนะมันไม่ได้ถูกใจสำหรับเรามันคนเรากินไม่เหมือนกันนะเนาะ คนอื่นจะว่าอร่อยไงเราว่าแบบ แต่เราอาจจะว่าไม่อร่อยก็ได้ ว่ากันไม่ได้ อิ่มแล้วจ้ะ คลิปก็จะตัดหนี ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวนี้มีโอกาสคือ น้ำพริกอันนี้มันทำง่ายอยู่แล้วอะจ้ะ มันแค่คั่วหอมที่นิวไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เดี๋ยวมันจะอับห้องแค่คั่วหอม พริกอันเน้นพริกเยอะๆใส่ได้ทั้งพริกแห้งพริกสดแล้วแต่เราบางคนชอบแค่พริกแห้งก็ใส่แค่พริกแห้งบางคนชอบพริกสดก็ใส่แค่พริกสด มีพริก มีหอมมีกระเทียมแค่นั้น แล้วเราก็ตำให้เหนียวๆใส่ น้ำปลาร้าเข้าไปห้องเราใช้สีเหลืองเพราะว่ามันเข้มข้น มันจะเค็มกว่าสีแดงหน่อยนึง มันจะเข้มข้น แล้วก็ใส่ผงชูรสแค่นั้นจ้ะแค่นั้นเลย แล้วมันเอาไว้เก็บไว้กินได้นานเพราะว่าเป็นแจ่วแห้งเนาะถ้าแจ่วน้ำมันก็จะไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่ นั่นแหละจ้ะไปแล้วจ้ะ แซ่บๆนำกัน สั่งได้เลยจ้ะตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ6ขวดแถมฟรี6ขวด ลองทักแชทนิวเข้ามาได้หรือว่าทักเข้าไปใน ไลน์ในเพจใน ข้อความของทาง คนขายเลยก็ได้เพราะนิวไม่ได้ขายเนาะนิวกิน <laughs> นิวมีหน้าที่กินเพราะว่ามันอร่อยจริงนิวทำนิวทุกคลิปนิวใช้ปลาร้าเทอร์โบหมดเลยเด้จ้ะ เพราะว่ามันอร่อยจริงแล้วเรามันมีให้เลือก2สูตรก็คือสูตรเข้มข้นกับ สูตรธรรมดาสูตรธรรมดามันก็จะอร่อยของเขาปกติแล้วแต่ว่าเข้มข้นอ่ะมันเอาไว้ใส่สำหรับแบบ พวกแกงพวกอ่อม แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใส่ส้มตำก็ได้แล้วแต่ความเข้มข้นของคนที่แบบที่เราชอบเนาะ ไปแล้วจ้ะแซ่บๆกันจ้ะเจอกันคลิปหน้า